นี่ของที่เฮาซื้อมาก็มีข้าวปุ้นนำพี่น้องเอ้ย ข้าวปุ้นแหน่ 20 กิโลเนาะ
หลานจังอยากนำนะ
นี่
หลานเห็นป้าเห็นเลือดเป็ดตัวเป็ดอยู่ โอ้ย อยากแน่เลยเรา
แล้วก็มี อันนี้เครื่องเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นเนาะ มีในถั่วดินพี่น้องเอ้ย ลูกชิ้นปลา นี่ก็เป็นซี้นหมู ซี้นหมูก็ 10 กิโลเนาะ
แม่ลุกขึ้นแม่
ขึ้นมา ขึ้นมา โอ้ย สะออนเด้เนาะ
นี่เด้ ซี้นหมูเฮาก็สิได้เฮ็ดเตรียมเครื่องเตรียมของไว้ในมื้อนี้ก่อนเนาะ ถ้าว่าเฮ็ดมื้ออื่นเทื่อเดียว ย้านบ่ทันพี่น้องเอ้ย
ไปได้ก็ได้
แล้วก็มีผลหมากรากไม้ หมากไม้เก้าอย่าง อย่างละหมากพี่น้องเอ้ย งบประมาณบ่หลาย เฮ็ดพอแล้วเนาะ เฮ็ดตามฮีตตามคอง อันนี้ก็สิ สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน บ่ว่าสิเป็นภายในหรือว่าต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่นายนภาชาแนล มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับช่องแม่นายนภาคือเก่าเนาะพี่น้อง มื้อนี้แม่ก็หากลับไปจ่ายตลาดมาเนาะ ไปซื้อเครื่องกับเอื้อยเพิ่นสิขึ้นบ้านใหม่พี่น้องเอ้ย ก็ได้หลายอย่างหลายแนวอยู่ เฮาก็สิมาเตรียมเครื่องเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ย แกะกระเทียม แล้วก็มีหลายๆอย่างที่ยังบ่ได้เฮ็ดเนาะ นี่ของที่เฮาซื้อมาก็มีข้าวปุ้นนำพี่น้องเอ้ย ข้าวปุ้นแหน่ 20 กิโลเนาะ
หลานจังอยากนำนะ
นี่
หลานเห็นป้าเห็นเลือดเป็ดตัวเป็ดอยู่ โอ้ย อยากแน่เลยเรา
แล้วก็มี อันนี้เครื่องเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นเนาะ มีในถั่วดินพี่น้องเอ้ย ลูกชิ้นปลา นี่ก็เป็นซี้นหมู ซี้นหมูก็ 10 กิโลเนาะ
แม่ลุกขึ้นแม่
ขึ้นมา ขึ้นมา โอ้ย สะออนเด้เนาะ
นี่เด้ ซี้นหมูเฮาก็สิได้เฮ็ดเตรียมเครื่องเตรียมของไว้ในมื้อนี้ก่อนเนาะ ถ้าว่าเฮ็ดมื้ออื่นเทื่อเดียว ย้านบ่ทันพี่น้องเอ้ย
ไปได้ก็ได้
แล้วก็มีผลหมากรากไม้ หมากไม้เก้าอย่าง อย่างละหมากพี่น้องเอ้ย งบประมาณบ่หลาย เฮ็ดพอแล้วเนาะ เฮ็ดตามฮีตตามคอง อันนี้ก็สิเป็นผักที่เฮาสิมาเฮ็ดเหยื่อข้าวปุ้น นี่เด้หมากไม้เพิ่น <laughs> หมากไม้เก้าอย่าง
เริ่มเน่าเลย
เขาเจ้าว่าให้ผึ่ง แล้วก็สิเฮ็ดเป็นปลานิลเนาะพี่น้อง เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นก็ได้
คออยู่เดี๋ยวนี้ไปหาว่าแม่
จ๊ะเอ๋ สบายดีมาเวล
เออ สบายดี
แกะขี้ดังพี่น้อง แกะขี้ดังโซ่ไปที่นี่ เตรียมเครื่องกันเลยเด้เนาะ ตัวนี้มีน้ำตาลกับผงนัว ปุ้ย เตรียมเครื่องกับไปซื้อเครื่องก็จนค่ำพี่น้องเอ้ย
แม่ไผน่ะ ว่าเฮ็ดบ่ใหญ่เด้
นี่พี่น้องแม่ก็สิมาแกะกระเทียมเตรียมเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นเนาะวิธีแกะของเฮาก็ทุบไปสิเลยพี่น้อง
บาย
เพื่อให้แกะง่ายเนาะอันนี้เป็นสูตรของแม่บ่ฮู้ว่าหลายๆคนเพิ่นเฮ็ดแบบใด แม่ทุบแล้วแม่ก็สิ
ไปต้มถ่าต้มน้ำลังบ่
เอาอันเปลือกออกในนี้เลย
ต้มหลังเรื่องที่ผมไม่ได้
เบื้องหนึ่งก็จับกล้องพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่มีอันผู้ถือกล้องให้เนาะ
ตั้งไว้บ่ได้บ่
แล้วจังต้ม
จับตั้งอันขากล้องสูง สูงกว่าเคียง
คน ผ่านแกผ่านได้
สูตรข่อยน่ะใจร้อนข่อยมีแต่เฮ็ดแบบซี้เด้พี่น้องบ่ได้ค่อยเอามีดบ่ได้ค่อยอันนั้นแกะเอามีแต่ทุบโลดเพราะว่า เฮาก็ยังสิได้ตำอยู่เด้เนาะ
กำลังจะ
ก็สิได้ตำใส่กับพริก พริกอันนี้ก็บ่แม่นสิได้เอาในออกนำบ่นี่
บ่ต้องเอาหรอก
แช่น้ำบ่ หรือว่าต้มบ่
แช่ไว้นะ
ก่อนนี่ก็ส่วนตัวแล้วก็บ่เคยเฮ็ดน้ำข้าวปุ้น
ต้มทางไว้แล้วก็ได้
สิให้ทางน้าไผเพิ่นมาเฮ็ด เฮ็ดกินเองในครอบครัวน่ะได้อยู่เนาะอันนี้เฮ็ดให้หลายๆคนกินนะ ยันบ่ถึกปาก
น่าสิเป็นแบบได้ต้มน้ำปลาแดกแล้วได้แล้ว
<laughs> ปลาแดกก็บ่มีใช่ไหมจ๊ะ
ปลาแดกปรุงนะ อ้าวถึงเลย ได้หาพ่ออีแม่ไปเอาปลาแดกน้ำเทียม
นะเถียงหน้านะบ่ได้ว่าจะเล่าดูก็
เตรียมตอนต่อไปพี่น้องเอ้ย เดี๋ยว ไป <coughs> ค่ำพี่น้องเอ้ย มาตำก่อนบัดนี้ ภาพก็สิมืดๆแหน่จักหน่อยเด้ออยู่เถียงไร่เถียงนาใต้ดอกไผ่ปุ้มเนาะบ่แม่นไผ่ผ้าพี่น้องเอ้ย <coughs> หน้าใส่แผ่นตากแดด
นี่มาทางนี้เด้อยายก็เฮ็ดไผ่ผูกแขนเนี่ยเหยียดแข้งพี่ดอก
นี่ <laughs> นี่ก็เฮาสิตำมันว่าถั่วดินใส่กับ ผักกระเทียมพี่น้องเอ้ย
แต่ย่าพวกงัวเฮ็ดหยังกับมันบ่มันสิไปตายใช่
ลูกก็มานะ
ตายว่าเลย ไม่บ่ได้อาบน้ำบ่
ตาย
คือหันแน่สิไปอาบแม่คำเลย
ตำในถั่วพี่น้องเอ้ยมันๆเนาะ ยังหลายอย่างหลายแนวอยู่บ่ฮู้ว่าสิได้นอนหรือบ่ได้มื้อนี้ ย้อนคำว่ามีหยังก็มื้อแลงพี่น้องเอ้ย
โอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรที่ทำแทนจะมาพัดพริกกับอะไร
โยเผื่อเราซอยเอาเนาะ น่ะบักหลายนะ
สรุปทานเราได้
ถ้าเราไปเอาน้ำพระดา
แต่มันให้มึงแล้วว่าอยู่มาแต่ทางกับทางเอามันนะ
ทางก็เรียกว่ามันแพงเนาะ
มึงไปซื้อใช้บ้านเฮา 30กูเอาประใจมันละ 30
นี่ ยายก็เฮ็ดไผ่บุแคนพี่น้องเอ้ย มืดอึมครึมอยู่
ว่าแต่ว่าอยู่
เตรียมไผ่ผูกแขนไว้ผูกแขนมื้ออื่น
ก็อยากลมแห้งบ่
เฮ็ดไผ่ผูกแขนไว้คือขึ้นเฮือนลานมื้ออื่น
เตรียมเครื่องต่อไปพี่น้องเอ้ย
ภาพมื้ออื่นเกี่ยวเกี่ยวเข้ากับเมื่อย
<laughs> หน้าแหมแก้มใหม่
มาเฮ็ดเวียก
เฮ็ดได้พี่น้องเอ้ยขึ้นเฮือนขึ้นซ่านก่อนสิขึ้นอยู่ขึ้นนอนก็ ต้องเฮ็ดตามประเพณีก่อนเนาะ
หลายแค่ก็บ่ได้มาตั้ง
<laughs>
บ่ได้เอาน้ำต้มมันหรอวะ
ดำๆมันมืดในเด้อพี่น้องไผ่ดอกเดียว
เอาหัวเถียงมันก็บ่มีเอามาเพิ่มอีก
ก็สิเสียงดังรบกวนนะจักหน่อยเพราะว่าข่อยตำในถั่วดินพี่น้องเอ้ย
กูบอกอีพูดนะ มันมีดอกไฟมึงไปเพิ่มให้กูในดอกนึงบ่ได้ดอกไฟกูก็ดอกเดียวลูกเต้ากูก็มืดแล้วนะ
เจ้าภาพกับพี่น้องเอ้ยขาดๆเคินๆไปหาเว้าหมู่มาขึ้นเฮือนกะ
หาดอกไฟน้ำมูแล้วเดี๋ยวนี้
ไอ้นั่นพร้อมเว้าดอกไผ่พร้อมเด้ อยู่ไร่อยู่นาดอกไผ่ดอกเดียว
เจ้าภาพกับเจ้าภาพประสาท
เฮ้ยไปหาบน้ำในน้ำหมดแล้ว
เจ้าภาพก็มันยังคือมื้อแลงพี่น้องเอ้ยมันยังคือมื้อแลง หลายอย่างหลายแนวเฮ็ด
แต่มื้อแรง
ตอนแลง
ย่านน่ะเอาไก่ไปคั่วจะพุ่นเด้อหาบน้ำมาได้กัน หาบน้ำมา
ผู้สิตายก็คือคุณสามี <laughs> น้ำก็น้ำสร้างก๊อกพี่น้องเอ้ย บ่แม่นน้ำสร้างใด
เอาขึ้นไปยังมันปัดผายไปเท่าเอ้ยมันปัดผายไปเท่า
บีบเอาเด้อ มันพาถ่ายกูได้
มันปัดผายไปเท่าได้
มันเห็ดกูได้
ยายจอยแล้วเดี๋ยวกูขึ้นเออข้าเดี๋ยวเด้อกูขึ้นไปฮดพักหน้าเหนือก่อนมึงแน่
ใช่
ยายจอยอันปอเนาะดังพื้นน่ะก็รู้
ปัดไก่นะ
ฮะ
คั่วไว้อยู่
คอนกระดูกกลัวๆพี่น้องเอ้ย
คุด
เลื่อนด้วยนะ
เคยเอาแล้วหน้านี่นะไว้อยู่
คุดคุมแม่ต้มอยู่นั่นบ่ได้บ่ลุม
ได้
โอ้ยเพื่อจะกุดคุม
โอ้ยพี่เอาเตามาจุ
เออเอาเตามาเนาะ
เตาตัวหลังไฟอย่างนี้
นี่พี่น้องมึงแน่ หมออัน
เธออูดโนอูดใน
หม้อต้มปลานิลอันสิเฮ็ดน้ำกระปุ่นกับพี่น้อง
จากมือไหน
ก้อนกระลุกกุ๊กกัวดังพื้นมื้อนี้ก็
เออเจ้าจะคุดก็คุดเจ้าเฮ็ดไก่เฮ็ดไก่เฮ็ดกาจะแล้วเลย
ค่อนข้างจะ อากาศดีพี่น้องเอ้ยลมมาห่วยๆ
แต่เป็นหนูพูดไว้เลย
คุดต้มข้าวต้ม คุดต้มข้าวต้มนะ
มาแล้ววะ
จะมีเวลาจะ
ไผก็กายหม้อก็สินานฮ้อนแหน่จักหน่อย
ผู้ใหญ่มีอันเวลาเรามาก็ล่าง
สู้คือเก่าพี่น้องเอ้ย
กะละมงกะละมัง
จักสิได้นอนมุงได้เลยมื้อนี้นะ
มาแรงก่อน
มันแดงเจ็บมันแดง
แม่ใหญ่มาแลงพี่น้องเอ้ยประวัติศาสตร์ ให้เฮ็ดหยังก็มีแต่ว่ามื้อแลงก่อน ทุกสิ่งทุกอย่างมารวมกันในมื้อแลง
มาแรงก่อน
ผลลัพธ์ก็สิเป็นจั่งซี้แหละพี่น้อง
กินแล้วเกี่ยวเขากิน
กำลังซอยหมูพี่น้องเอ้ยหมู10 โลหาก็ได้ในกระทะนั่นแหละ
ยังบ่ได้ฮอดขีดกัน
ยังบ่ได้ฮอดขีดจ้ำ
ที่หวังว่าจะได้กินง่ายได้
หลายๆคนก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมาเมื่อยก็ หาเพิ่นมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินซอยพี่น้องเอ้ยเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำขึ้นค่ำ พี่น้องเอ้ยบัดนี้ ก็สิหกลุงลังแหน่จักหน่อยเนาะเตรียมเครื่องหลายอย่างหลายแนว
ถ่ายคลิปเผื่อจะปิ้นมาทางนี้เด้อใส่แต่กางเกงในเด้อ ระวังหมูอย่ามันขวางขา
ก็บ่เห็นหยังดอกเห็นแต่หมอยแหละ
อยู่ใกล้ไม่ยังเคยโคมตัวนะ
พลังใครเราเสียจัด
นี่
ฝรั่งใครอยู่แล้ว
อันนี้ก็เหยื่อข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ยมีแต่กะหล่ำกับผักหอมรวมบ่
ถอดไปขั่วเพื่อมันทดกับหน่อย
อย่ามันเหลือ
มี
ก็ได้
อันเกงในดอกกูคลาดออกบิ่งหนึ่งเลย
ปีเนาะ <laughs>
ออกบ่ได้จิต้นปานนั้น
คันว่าเด็กน้อยยังว่ายิ้มติ อันนี้เพิ่นสิให้ใช่หยังบ่ได้
เด็กน้อยมีแต่มันสิให้นะผู้ใหญ่มันให้นะ
โอ้
ฮะ
เลยว่ายิ้มคักบัด
เด็กน้อยมันกำลังยิ้มผู้ใหญ่แล้วมันให้
เออ
โอ้ย
ได้บัดนี้
มันยานป่านนั่นบ่เชียวทางนี้
เฮ้ยเว้าพอได้หัวพี่น้องเอ้ย
ยิ้ม
เว้านัวหัวม่วน
เย็บเข่าย่านแต่หน้า
เว้าหยอกเว้าแซวกันไป
ยังบ่ได้ย่านได้หิมหนึ่งนะ
บ่ ย่านชงเก่งไง
ย่านบ่
นะ
เก่งในย่านกับมันนั่นมันก็ย่านนี่นะมันจะมันจะสิออกนะ
เอาเก่งในยานบ้ายนั่งข้าง มันมิดไปข้างนั้นก็ออก
เมื่อยแต่งอยู่ครัวกินพี่น้องเอ้ยเมื่อยเตรียมเครื่องเตรียมของก็เว้าเรื่อง 18บวก
เอาละ ไปทางไหนบัดนี้
อย่างนั้นนะ
หัวนะ
หม้อต้มไก่แล้วกัน
หมอต้มไก่บ่
เด้อยับเด้อหม้อต้มไก่ขึ้นมาแล้วฮ้อนจัก
ไปให้แมวจ้ะ
บ่
เล่นน่ะเป็นตู้ลูกไปได้ละไว้น้ำมันลัง
เอาไปใช้
มาพี่มาพี่
รอบมันนะ
พูดทำไมตู้
มา เพื่อพัวมาไป
เที่ยวไปถึงเอาไปใส่
เอาใส่บัตรขัวบ่
เอ้
เชไว้บ่น่ะ
ย
ยักหน้าเขาเด้
เชไว้หม้อสิบ่ใช่
ใช่ไว้
เสอะแล้ว
ใช่กระเทียมเออ
ใส่จะเป็นน้ำเลย เนาะมันสิเด็ดบ่
มาไปคู่
อันแหละ
ขัวไว้บ่อยมันหัวมันเน่าชื่อ ว่าอยู่ค่ะ แต่ละคน
หอมมากบุญเด้
โอ้ย
โอ้ย
ไม่ได้แล้วเด้อ
คักเพื่อดีเนาะ
แล้วเลยลืมเมื่อยแล้ววันนี้
คนเช่าอยู่นอนเหรอวะ
น้องเอ้ยกำลังคั่ว เครื่องอันสิเฮ็ดข้าวปุ้น
สิ้นปลา
คั่วซี้นปลาแล้วก็ มีถั่วดินเนาะแล้วก็กระเทียม จนค่ำจนมืดพี่น้องเอ้ย ผู้รอบๆก็มืด เห็นได้แม่ครัวของเฮาก็ได้
แม่ครัวของเฮาก็เจ็บแอวเข้าใช่ใช่เด้อข้ามหมูเข้าใช่เด้อ พี่น้องเอ้ยมากินเด้อมื้ออื่นเด้อ
<laughs> ถ้าแม่ครัวเฮ็ดก็คักแท้พี่น้องแม่ครัวยืนนะ
แม่ครัวเจ็บแอว
แม่ครัวเจ็บแอวเกี่ยวข้าวบนมือเลยมาเฮ็ดนั่นน้ำข้าวปุ้นอีกบัดนี้เนาะ โอ้ยกลิ่นหอมทวนๆพี่น้องเอ้ย หอมมันดงฮอดบ้านส่งบ่ได้นี่นะ ลมพัดลงใต้วะ
ฮอดบ้านนาก่อยพุ่นแหละเจ้า
<laughs> นี่กะผู้เยืองโคมให้ <laughs> ชีวิตพี่น้องเอ้ยอยู่ไร่อยู่นา มาอยู่ทางใต้ตั้งหอมบ่แม่นตั้งเว้าเด้อ
หอบ่อยู่ ใส่น้ำมันอื่นเช้านะให้แซ่บ
ขั่วก็ขั่วอันเตาไฟฟ้าอันบ่ <laughs> ว่าลงว่าเตาไฟฟ้าและเตาถ่านพี่น้องเอ้ย
นั่นพื้นเด้อเจ้า
<laughs> บ่ทันใจก็เอาพื้นใส่พร้อม หอมกลิ่นถ่านหวนๆพี่น้องเอ้ย อากาศก็ดีดีมื้อนี้ลมเย็นจุ้ยๆยังบ่ทันได้อาบน้ำซับ
แม่ครัวอาบมาเด้อแม่ครัวนะ
ยังบ่ได้อาบพุ่นเลย จักสิอาบดูบ่แล้วเส้นไว้บ่จัก
แน่เราได้คันมะนาวสิเลย
หากว่าชื่อได้ แล้วคือนอนบ่คัก
โอ้ยหอมแท้เลยแต่อยากลองใส่กระปุ้นแท้ เออ ขั่วใส่กันแล้ว ขั่วใส่กันด้วยแล้วมันจังนัว เออ
พวกอยู่เทิงถามมันว่าสิ้นหมู หนังขั่วใส่กันเลยบ่เพิ่นว่าเนาะ โอ้กลิ่นหอมสุด เอ้าบ่ได้เบิ่งดีแต่บ่เหยียบมันนี่ลวกคอเจ้าของ
เนาะ
โอ้ยเบิ่งใช้ยังเด้อ อันนี้เป็นหม้อข้าวต้มบ่นี่
ห่อข้าวต้ม
โอ้ตัวนี้เพิ่นดังพื้นเนาะพี่น้องเพิ่นก็เอาอันนี้เพิ่นขุดเตา <laughs> เฮ็ดเตาดินพี่น้องเอ้ย ลมมันลมมามันจังบ่นั่นเนาะมันบ่พัดกายหม้อ ต้มข้าวต้ม
เปิดให้เพิ่นเบิ่งได้ไหมนี่น้ำมัน
นี่เด้พี่น้อง
นี่
โอ้
ใครอยากได้มาจ้างเด้อ
มา
พด
ไปขุด
จองไว้นี่
โออุ พดพังๆ ภาพก็สีมืดๆพี่น้องเอ้ย กล้องก็สิเห็นสั่นเด้อขอโทษขออภัยน้ำหลายๆบ่มีอันไม้กันสั่นพี่น้องเอ้ย
มันน่ะเฮ็ดเดี๋ยวแค่เพิ่นบ่ถึกสูตรแม่นอยู่ตัวลักขึ้นไปก็บ่เห็น คนก็บ่เห็น บัดตัวเฮ็ดบ่ถึกสูตรบัดนี้
แล้วน้ำข้าวปุ้นร้อนๆหม้อใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย โอ้ใส่บิ๊กๆน้ำยาปลา น้ำยากะทิเนาะ
มันไม่ใช่รสดีก็นี่ก็ละ
แซ่บด้วยสีมือล้วนๆนะบ่มีรสดี
ใช่รสดีกัน
โอ้อายพางๆพี่น้อง
ใช่รสดีกัน มันเจ็นตัวนี้ได้